ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับผมนะในของวันนี้นะครับผมผมก็จะมาอัปเดตของแอปเกมนะครับผมนะก็คือสามารถเล่นเกมหรือว่าเล่นอ่าเกมหรืออ่าดูโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถหาเงินเข้า PayPal ได้นะครับผมแล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่สิบอ่าสิบดอลลาร์นะครับผมก็ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณสามร้อยบาทนะครับผมนะก็ถ้าใครที่ยังไม่มี PayPal นะครับผมก็มามาเล่นก่อนก็ได้หรืออ่าผ่านก็ได้นะครับผมมาผ่านแอปนี้ไปก่อนก็ได้นะครับผมเนาะ ก็ PayPal เขายังไม่ทำการเปิดรับสมัคร PayPal นะครับผมใครที่อยากมาเก็บก่อนแล้วพอ PayPal เขาเปิดแล้วเราค่อยไปสมัคร PayPal นะครับผมหรือ อ่าค่อยถอนเข้า PayPal นะครับผมเนาะแต่ถ้าใครยังไม่มี PayPal อ่ายังไม่อยากเล่นก็ผ่านได้นะครับผมในของแอปเกมนี้นะครับผมนะ ซึ่งแอปนี้นะครับผมอ่าในอ่าเรื่องในการหาเงิน ดอลลาร์นะครับผมก็คือเราทำการเล่นเกมนะครับผมแล้วก็เก็บตั๋วนะครับผมอะ ตั๋วตัว G นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวอ่าข้างบนนี้นะครับเก็บตั๋วตัว G นะแล้วก็ถึงเวลาทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็จะรีให้เราทุกๆหนึ่งอาทิตย์ถ้าเขารีแล้วเรา อ่าเก็บตั๋วได้เยอะๆนะครับผมเราก็สามารถได้อ่าสูงสุดถึงอ่าห้าร้อยดอลลาร์นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ก็ตรงนี้เลยนะครับผมส่วนเรื่องวิธีในการสมัครของแอปเกมนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่รู้วิธีในการสมัครผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็สามารถไปดูวิธีในการสมัครได้เลยในของแอปเกมนี้นะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาในของอาหมู spin กันเลยนะครับผมซึ่งหมู spin นี้ก็จะหมู spin อ่าทุกวันนะครับผมนะก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะว่างมาหมุนหรือเปล่า ก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับผมว่างตรงไหนก็ค่อยมาหมุนต่อแต่ว่าผมขอแนะนำเรื่องในการหมุน spin ตรงนี้นะครับผมนะก็คือ อ่าให้แนะนำให้ทุกคนหมุน spin ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับผมนะฮะก็ให้เราจะรับอ่า spin ทุกวันนะครับผมเพื่อจะได้รับของเนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไป spin กันเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมนะก็ให้เรากดเข้าไป โอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาเนาะมันก็จะมี login ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงอ่าวันที่เจ็ดเท่าก็ประมาณเจ็ดวันนะครับผมนะถ้าเรา login ครบเจ็ดวันแล้วนะครับผมเขาจะมีอ่าให้เราหมุน spin ก็ตรงนี้เลยนะครับผมว่าอ่าเราจะได้กี่ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ตามสุดก็ประมาณอ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับผมนะผมจะลองหมุน spin ให้ทุกคนดูนะครับผมนะก็ วันนึงก็มา login กับหมุน spin ประมาณแค่นี้นะครับผมโอเคผมก็ได้อยู่ที่อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับผมนะโอเคนะครับผมก็หมุน spin ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมวิธีในการหาเงินดอลลาร์ อ่าง่ายๆนะครับผมแล้วก็ ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือในของการเชิญเพื่อนนะครับผมเนาะ การเชิญเพื่อนนี้เราก็กดไปที่ตัวรูปโปรไฟล์ของเราเลยนะครับผมรูปโปรไฟล์ของตัวเองเลยนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไป อ่าก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเขาแบบว่าจะมีของระบบในการเชิญเพื่อนนะครับผมนะก็ให้เรากดเข้าไปถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้อยู่ที่อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็จะได้อ่าตั๋วนะครับผมห้าร้อยตั๋วนะครับผมนะถ้าเราจะเชิญเพื่อนเราก็กดไปที่อ่ากดตัวบวกรูปคนนี้เลยนะครับผม ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมาเจอประมาณนี้เนาะก็คือวันนี้ก็จะมีให้เราดูวิดีโอก็คือเราจะดูหรือไม่ดูก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเราดูวิดีโอตรงนี้เราก็จะได้ดูตั๋วเพิ่มนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้เราผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมถ้าผมดูตั๋วอ่าผมดูวิดีโอนะครับผม ผมก็จะได้ตั๋วตรงนี้เป็นสองร้อยสี่สิบสองนะครับผมแต่ว่าผมขอไม่ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะกดไปที่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมฮะกดตรงนี้เลยนะครับผมก็จะได้ตั๋วขึ้นเป็นอยู่ข้างบนนะครับผมนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นของรหัสเชิญของเรานะครับผมก็คือเป็นโค้ดนะครับผมอ่ะก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีอ่าลิงก์ในการเชิญนะครับก็ให้เรากดเข้าไปอ่ะเราก็สามารถ คัดลอกอ่า โค้ดของเราก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโค้ดของทุกคนนะอันนี้คือของผมนะครับเพื่อนๆก็จะมีเป็นของตัวเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ถ้าเราจะกดแชร์เราก็กดตรงนี้เลยนะครับผมอะตรงลูกสีฟ้าๆเนี่ยครับผมอะแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับผมอะ ถ้าเราจะกดแชร์เราก็กดตรงนี้ได้นะครับผมอะ กดมาแล้วมันก็จะมีลิงก์นะครับก็ให้เราคัดลอกลิงก์ไปได้นะครับถ้าเราจะแชร์ให้เพื่อนเล่นนะครับผมนะเราถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์เนาะก็ได้อยู่ที่ห้าร้อยตั๋วนะครับผมนะ ก็จะมีอ่าหลายอย่างให้เราเล่นเลยนะครับผมอย่างเช่นว่าเราเล่นอันนี้เนาะก็ทั้งหมดนี้นะครับผมอย่างเช่นเราเล่นทั้งหมดนี้นะครับผมอ่ะอย่างเช่นเราเล่นอันนี้เราเล่นตัวนี้คือไปเล่นเกมนะครับผมถ้าเขาเราชนะสิบครั้งเราก็จะได้รับตั๋วเนาะก็ตรงนี้ก็จะเป็นของการลัดดาวเหมือนกันนะครับผมก็เหมือนทุกอย่างตรงนี้ก็จะเป็นการหมุนสปีดนะครับผมตัวนี้จะเป็นเชิญเพื่อนนะครับผมนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นของการล็อกอินอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็คือตั๋วที่เราสะสมได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของเหรียญทองนะครับผมนะคือถ้าเราทำแล้วเราได้ถ้าเราทำถึงที่เขากำหนดเราก็จะได้รับตั๋ว อ่าเพิ่มตามจำนวนที่เขาให้เรานะครับผมนะฮะ โอเคสมมติว่าอันนี้ถ้าผมทำถึงครบตัวอ่าจำนวนถึง อ่าสิบครั้งนะครับผมนะสิบครั้งตรงนี้ผมก็จะได้อยู่ที่ห้าร้อยตั๋วนะก็ มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆให้เรานะครับผมมันก็จะเพิ่มตั๋วมาให้เรื่อยๆให้เราถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ มันก็จะมีถึงกิจกรรมด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องในการหาอาตั๋วนะครับผมเพื่อเอาไปลุ้นเงินดอลลาร์นะครับผมก็คือในการเล่นเกมนะครับผมก็เล่นเกมตามนี้เลยนะครับผมว่ามีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างถ้าอยากเล่นถ้าเราอยากเล่นเกมอะไรเราก็สามารถเล่นได้นะครับผมเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องในการถอนนะครับผมก็อ่าตอนนี้มีคนถอนไปที่ทั้งหมด สี่พันแปดร้อย อ่าสี่สิบห้า ดอลลาร์แล้วนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผมนะ แล้วก็ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับผมก็คือช่องทางในการหาเงินดอลลาร์ตั้งแต่ หนึ่งพันแปด ร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็หนึ่งร้อยสิบสอง ดอลลาร์ก็คือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นของทุกวันก็คือตรงที่ผมบอกแหละนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือตรงนี้ก็จะเป็นของการดูวิดีโอนะครับเพื่อทำการอ่าลุ้นอะไรประมาณนี้เนาะเราดูไปเราก็ลุ้นไปนะครับผมถ้าเราลุ้นได้เราก็จะได้รับเงินดอลลาร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของการดูวิดีโอเหมือนกันนะครับผมนะก็เราดูวิดีโอให้ครบทุกช่องนี้นะครับผม ก็เหมือนเหมือนเป็นชีซอนะครับผมถ้าเราดูครบแล้วนะครับผมก็จะมีให้เราลุ้นเนาะ ก็พอเราลุ้นแล้วอ่าพอเราลุ้นก็คือเราโชคดีเราได้เราก็สามารถรับห้าดอลลาร์ไปส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับผมก็มี หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับผมก็ดูเหมือนกันเลยนะครับผมดู อ่าโฆษณาวิดีโอตรงนี้นะครับผมนะก็ดูเหมือนกันนะครับผมนะ ก็เราเราก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีในการทำงานนะครับผม แล้วก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะตรงนี้เนาะ ให้เรากดเข้าไปนะครับผม พอเรากดเข้ามาปุ๊บก็จะมีของห้าร้อยดอลลาร์นะครับผมก็ห้าร้อยดอลลาร์นี้ก็จะเป็นของเรื่องที่ผมได้บอกไว้เลยนะครับผมก็คือถ้าเราสะสมตั๋วข้างบนนี้ได้เยอะๆนะครับผมนะ แล้วเราได้อันดับที่หนึ่งเราก็จะได้อยู่ที่ห้าร้อยดอลลาร์นะครับผมแต่ถ้าเราได้อันดับที่สองถึงห้าเราก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมเนาะ แล้วก็เราถ้าเราเราได้อยู่ที่อ่าอันดับที่หกถึงสิบเราก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบดอลลาร์นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณแค่นี้นะครับผมก็เรื่องในการหา อ่าเงินดอลลาร์อ่าหาตั๋วเอาไปแลกเงินดอลลาร์นะครับผมเนาะส่วนเรื่องในการหาเงินดอลลาร์ที่ง่ายๆก็คือได้จากในการเชิญเพื่อนแล้วก็ได้จากในการหมุนสปินนี้อ่า วันที่เจ็ดนี่คือล็อกอินให้ครบเจ็ดวันนะครับผมก็สามารถลุ้นได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องในการถอนของแอปเกมนี้นะครับนี้นะครับผมก็ให้เรากดไปที่ อ่าให้เรากดไปที่ ตัวเราเลยนะครับผมก็ข้างบนนี้เลยนะครับผมฮะ ก็ให้เรากดเข้าไป โอเคพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็อ่า ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับผมเลื่อนมาข้างล่างนะครับผมก็จะเห็นคำว่า withdraw ตรงนี้นะครับผมนะก็คือเป็นการถอนให้เรากด withdraw เข้าไปนะครับผม คือถอนค่าต่ำอยู่ที่สิบดอลลาร์นะครับผมนะแต่ว่าของผมตอนนี้มีทั้งหมดก็อ่าแปดดอลลาร์นะก็ยังไม่สามารถถอนได้นะครับผมนะถ้าใครจะถอนคือมีทั้งหมดอ่าสิบดอลลาร์แล้วนะครับเขาจะอนุญาตให้เราถอนเลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องในการสมัครของแอปเกมนี้นี้นะครับผมก็คือขอแนะนำให้ทุกคนใช้อีเมลที่เราใช้สมัคร PayPal มาสมัคร แอปเกมนี้นะครับผมเวลาในการถอนเงินที่จะถอนเงินได้ง่ายถึงจะไม่มีปัญหาเรื่องในการถอนไม่เข้านะครับผมเนาะ โอเคก็ประมาณแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตอ่าของแอปเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็หลังจากไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอในการคลิปหน้าครับ